อ้าว พี่ยามาแล้วครับ ลอยท่อเที่ยวที่สองแล้ว อ่า ยืน รูปหล่ออยู่นั่นนะครับพี่ยา นี่ครับการทำงานใกล้ๆคนนี่อย่าไปเร่งเครื่องมากนะครับ มันจะ ภาษาอีสานเฮาก็เอิ่นว่ามันสิเอารถบ่ฟังครับ จะเอารถไม่อยู่ครับ มันจะไปแรงเกินไปแล้วมันจะ โดนคนครับ เอาน่าจะใส่ฝั่งซ้ายก่อน เอา เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ท่อนต่อไปก็แล้วกัน ตอนนี้เอาอย่างนี้ไปก่อน น้ำมันไฮดรอลิก ไหลเต็มปอปลาแล้วครับ ปอปลาตาเปียกแล้ว กระบอกเมื่อกี้รั่วครับ โดนสายไฟนั่นเอง เออ งานนี้ก็ อย่าไปรีบจนเกินไปนะครับ เอาความปลอดภัย ไว้ก่อน ชีวิตเอาคืนไม่ได้ <coughs> ไม่ใช่เกมครับ มันรีสตาร์ทไม่ได้นะชีวิตคน ใครเขาก็รักชีวิตครับ ผม ทำงานแบบนี้แล้วผมนึกถึงตอนที่ ยังขับรถแมคโครยังไม่เป็นนะ ไปทำอะไรนี่แหละก็ได้ไปยืนอยู่อย่างนี้แหละ คิดถึงตัวเองเลย เวลานี่อย่างเอาปอปลาไปใส่อย่างนี้ครับ หรือว่าตอนที่เอาออก ก็ไว้ใจมากนะ ไว้ใจคนขับมากเลย ว่าเขาจะไม่ทำโดนเรานะ ไว้ใจเขามาก แบบว่าทิ้งความหวังไว้เลย ครับนี่ เราก็ต้องระวังเขาครับ เพราะว่า <laughs> เขาก็คงคิดเหมือนเราตอนนั้นแหละ นี่เอาจระบีไปทาสายไฟเขาไว้ครับ เออ ได้ตั้งกี่ท่อนแล้วสอง สี่ หก แปด สิบ สอง สิบสี่ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด เก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด อีกสามท่อน สี่ท่อนกับท่อนนี้ พอครับ เมื่อก่อนผมก็เคยคิดนะ ว่าเออ ต้องให้หัวหน้าทีมเขาสั่ง ถ้าหัวหน้าทีมเขาไม่สั่ง เราไม่ต้องไปฟังนะ แต่ทุกวันนี้มันไม่ใช่ครับ เราต้องหาความใจเย็นมา แล้วก็อย่าเห็นแก่ตัวครับ ทำงานแบบนี้ ผมก็เลย เชื่อฟังทุกคนแล้วครับ เพราะว่าเขาอยู่ข้างล่างเขาจะเห็นชัดเจนกว่าเรา มีวันหนึ่งนะ ที่วางท่อนี่แหละเส้นข้าง เออ เส้นที่วางเสร็จก่อนเนี่ย ผมก็มองว่ามันไม่โดนไม่โดน ตาแกบอกว่าพอพอพอผมไม่พอครับ โดนเอามือแกทับใส่เหล็ก แต่ว่าดีมันบาดนิดเดียว ผมว่าเออถ้าเกิดว่าทับนิ้วเขาขาดอะไรอย่างนี้นะ เลยได้บทเรียนมาเลยครับ ว่า คนสำคัญที่สุดครับ สิ่งของแตกเสียตังค์ช่างมันครับ แต่ก็ระวังให้มากที่สุดนั่นแหละ แต่ว่า ก็เอายังไงก็เซฟคนไว้ก่อน ลูกเมียเขา หวังพึ่งเขาครับ ถ้าเราเกิด ทำพลาดไปโดนอย่างนี้ เขาเกิดพิกงพิการมาอะไรมา ลูกเมียเขาจะอยู่ยังไงกินยังไง เราก็ต้องคิดไปขนาดนั้นนะครับ ใช่ว่าเออช่างมัน ทำแรงๆไปโดนก็ช่างมัน ไม่ได้โดนเราหรอก ไม่ใช่นะครับ อ่ะท่อนสุดท้ายครับ เออบ่เป็นหยัง ถอดโซ่ที่ละยี่สิบเอ็ดท่อนแล้วบ่ ผมก็ว่าผมนับ พอแล้วนะแกว่าเหลืออีกท่อนหนึ่งเปิดประตูออกไปนับครับ อ่า พอ <coughs> ยกล้อขึ้นเสร็จก็ต้องกลับไปวางครับทีนี้ นี่ปิดไว้ยังไงก็ไม่อยู่ครับปิดคนเนี่ยกันคนเนี่ย อ่ะ คลิปนี้ผมก็ต้อง ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับกดสับกระดิ่งไปด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรา บางทีอาจจะพูดมากไปหน่อยรู้เยอะไปหน่อย ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ บางคลิปก็ มีประโยชน์ไม่มีประโยชน์บ้างก็ ขออภัยไว้ด้วยครับ อย่าดราม่ากันเลย คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ